ปลานี่มันจนสิหักคุณนะเมื่อวันน่ะ
ตัวหนึ่งครับ
เป็นให้องค์เราจับปีบึ๊บมันแหม
สองโอ้ โอ้ครับ
จนดังแก๊ะแก๊ะ
โดด ตัวหนึ่งสอง โอ้นะครับ ถือว่าได้อยู่นะครับผม โอ้โอ้โอ้ครับ มีแต่ตัวงามๆนะครับปลาสร้อย
มองดาวใส ผ่านใจเต็มฝัน คนอยู่ทางบ้านจะรู้หรือเปล่า
สวัสดีครับพบกับผมเป๊กอิสานอ้อยต้อยนะครับ
คืนนี้
มื้อนี้นะครับก็ออกมากับบรรยากาศฝนตกเนาะครับเนาะ เอามาลุ้นมาชมมาเชียร์นำกันนะครับว่าสิเป็นจั่งใด สิได้สิหมานบ่นะครับ โดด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  โอ้ครับ บ่มี จุดถ่ายนะครับเพราะว่าหญ้ามันรกแรงนะครับ
มองมาเศร้า นี่ เกิดลมไม่ยก มันบนกลางเสือเป็นไงลูก ไม่ใช่ความแต่น้อยว่าได้40 โลอยู่ ให้คนล้มยกขึ้น จะดิ้นกลางแค่
โดด ตัวหนึ่งสอง โอ้นะครับ ถือว่าได้อยู่นะครับผม บาทละ3ตัว4ตัวตัวงามอยู่ครับ
คนกันขึ้นไปได้ยกบัดนี้ได้ยกตลอดอยู่ดอกบัดนี้ ผมตะบ้านน้องแกงกันเนี่ย ผมที่บ้านเขาเนี่ยแหละ มันจึงเลี้ยงดังกูว่าสวดจึงเลี้ยง มันมือจะได้สูบน้ำเด้อบัดนี้จะได้บ้านกล้าเด้อบัดนี้ บ่ได้ลงไง
เอาบ่วานเอาสิปีนี้
โอ้ที่แรกก็ว่าสิวันหรอว่ามัน ปั้นบ่ได้ว่าซั่นเงินก็ได้เอากระปุกลงบ่พอเอาลงก็ลงตัวว่า เสียสูบน้ำสามต้นยัง ขึ้นหมกขึ้น
มันไปยังทุกคน
ออกมาเรามึงน้ำมึงหยังบ่ค่อย
โอ้โหครับ มีแต่ตัวงามๆนะครับปลาสร้อย
ตุ้มกำ
ตามเส้น
ตายตายตายเอวหัก
เอาว่ามาตัดต้น คนบ่หนัก
ว่าสิขันย่างเลยยัง เลยลองพลัง
แต่ยังบ่ฮู้ว่า
เมื่อวันหนูไข่คนนึงเนี่ย
มันสิแบบ มันสิหาวฝนหรือว่ามันสิขึ้นนะครับปลา
คนหันเดียว
มันมีสองกรณีนะครับหลังฝนตกมันก็สิเงียบเนาะคันปลามันหาวฝน
เก็บ ไป น้ากลับมา โอ้ย
แต่ถ้าปลาขึ้นก็
ไปว่าอันเด็กเรียน
นั่นแหละครับ มีอยู่ตลอด
หมุนกันอยู่
พู้นล่ะครับเอ้ย
ผมมันได้ โดน
โอ้ อยู่ว่าง40 นาทีตัวกันมันได้พัดกับเราลองก่อน คนเห็นเป็นไฟ ไฟวนไฟหน่อยๆเด้ไฟนวัดอ่ะ
น้ำบกลงไป หลายเติบแล้วนะครับ มีกันอยู่ แล้วครับกันจะอยู่ประมาณพี่ มือเดียวนะครับบกลงมาหลายเติบ
ตัวเดียวเปิดเลย
ตัวเดียวครับผมบัดนี้
ผู้ใดอยู่ใต้
รถก็คงเยอะกวงคือเก่าอยู่
ยกกว้างแล้วยกกว้าง
บ่นั่นน้อย
มันกี่ปล่อยตัว เล่งปล่อยมันแล้ว
โอ้ยขาหัก
ถ้าปลาหยามันเฮ็ดยาก เขาผู้ใดสิทางให้แล้ว
ขานี่มันเป็นที่หักคุณเมื่อวานนี่
ตัวหนึ่งครับ
เป็นให้ออก
สองโอ้
บึ๊บมันแม่
โอ้ครับ
จนดังแก๊ะแก๊ะ
บกลงเป็นแสนพวกวัวเลย ทั้งคันมัน ทั้งคันบกลงเป็นแสนพวกวัวเลย
พวกแม่น้ำมันก็อยู่
เขาออกมาเมื่อเช้าเดี๋ยวนั่งจูหางนั่นเนาะ หาง มัดมัน สะดุ้งใส่เนาะ
ได้เจริญบัด เขาลงอ่ะ เมียก่อน
บ่ลงดอกบ่ตกลง
น้ำห้วยก็เริ่ม มานะครับ
มันก็
ขาแล่นขึ้นมาก็มาเข้า
เขาก็มัดอันเฮ็ดเชือกไว้เขาก็ดึงซักยกยกมันก็ไหลลงหัน
ไปได้เฉยเลย
อันนี้มันตัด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 
โอ้เดียว โอ้หาถุงมาใส่เอาปลา
บ่มีมุมถ่ายนะครับเดี๋ยวมายืนแซ่อยู่ในน้ำเนาะ จั่งใดก็เพื่อ FC ได้รับชมนะครับ ภาพบรรยากาศที่ ใกล้ชิดนะครับ
น้ำ
โดดโดดโดด โดดโดด ตัวเดียวครับ แต่สะออนปลาครับเพราะมันโตงามเนาะ
ที่ตาหน้าบาดแท้ มาดีเลย ที่ไหนเนาะแบบนี้แก่แบบนี้เนาะ นี่ตัวนึงสองตัวแบบนี้ เอาบาดก็ไม่ใช่ตัวเนาะ
นี่มันห่างมาเจ้
3-4 ตัวนะครับ
ไล่ ถ้าเห็นตัวนึง เห็นตัวเดียว เอาตัวตองอยู่บ้านเด้ พ่อ โอ้ยจะวันกัน น้ำบกลายเรา
อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกายข้างกองไฟ ยังมีไออุ่น กลับจากนายังหอมละ